สวัสดีครับ วันนี้ เอ ดี ครับจะพามาเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดของเกษตรกรนะครับ ในสายพันธุ์ดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้ากันนะครับ มาดูกัน อ่านะครับ อันนี้เป็นแปลงข้าวโพดดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับเห็นไหมครับถ้า ได้ระยะนะครับ ตัวดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยของเราเนี่ยจะมีสองฝักออกมาให้นะครับอ่าอย่างเช่นฝักนี้ นะครับ อันนี้ฝัก ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ ฝักที่สอง ดูแลน้ำดีใส่ปุ๋ยดีนะครับ ฉีดฮอร์โมนดี นะครับ ฝัก สองอาจจะ ใหญ่เท่ากับฝักแรกก็ได้นะครับ ดูมวลรวมนะครับของฝักดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าในแปลงนี้ นะครับอ่าสวยงามมากครับ นะครับ ฝักสม่ำเสมอนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า สี่ เนาะอ่าฝักสม่ำเสมอนะครับ เป็น หัวใจหลักที่สามารถ ทำให้สายพันธุ์นี้เพิ่มในเรื่องผลผลิตเนาะ นะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนาะ เราอยากให้เห็นระบบรากของดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า สี่ นะครับอ่ามาดูกันระบบรากของดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า สี่ อ่านี่ระระบบรากอากาศนะครับ หรือหลายพื้นที่เรียกรากคายังรากคาเยง นะครับรากลอยนะครับ เรียกได้หลายอย่างเนาะอันนี้คือเป็นข้อดีของดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเรานะครับปล่อยข้าวโพด ให้ยืนรอนะครับรถเกี่ยว นะครับอ่าตัวนี้จะช่วยการพยุงนะครับอ่าลำต้น นะครับ หรือว่าเจอลมนะครับ บางคนบอกว่าดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าต้นเล็ก นะครับ ผมกล้าท้าได้เลยครับ ตัวนี้ต้นเล็กแต่แข็งแรงนะครับ ต้นเล็กแต่แข็งแรงเนาะนะครับ แต่ถ้าเจอพายุหนักๆนะครับ ต้นไม้ล้มก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันเนาะสายพันธุ์อื่นผมก็เชื่อว่าล้มเหมือนกันนะครับ มันเหมือนต้นไผ่นะครับ ดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ มันจะ ต้านลมนะครับ ไม่ต้านเนาะทำให้การยืนต้นของดีเก้าเจ็ดเก้าสี่ พันธุ์ที่ รับเลยว่ายืนต้น นะครับแม้ ในสายพันธุ์เวลานี้ นะครับอ่าครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่ กำลังจะเลือกใช้นะครับโพดหน้านี้นะครับ หรือ ข้าวโพดในช่วง หน้าที่จะถึงฝากไว้เลยนะครับก็เก้าสี่ นะครับ ใครชอบสายปลูกถี่ได้นะครับ สังเกตดูใบของดีครับก็เก้าเจ็ดเก้าใบจะตั้งเนาะใบตั้งปลูกถี่ได้เป็นอย่างดีเนาะ นะครับ ในตัวสายพันธุ์นี้นะครับ เราฝากให้กับลูกค้า นะครับ ที่กำลังมองหานะครับ สายพันธุ์ข้าวโพดดีๆนะครับ เราแนะนำกันเลยนะครับดีครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่ดูครับ สามต้นนี้ครับสี่ต้นครับไม่ใช่สาม สี่ต้นนี้นะครับ ดูฝัก นะครับ ได้ฝักทุก ต้นนะครับอ่าระยะการปลูก <laughs> ไม่ถึงคืบนะครับ ดูกันได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า สามสี่ต้นเนาะ ระบบรากก็โอ้โหออกมาแบบ กระจุยกระจายนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ สายพันธุ์นี้ รับประกันคุณภาพนะครับ แน่นอนนะครับ ดีครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้า สี่ ฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดประเทศไทยด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม